กันนิดเดียวเองไม่ใช่เหรอ อืม เจ๊งแล้ว ใช่ ใช่เทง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 ข้างหน้าครับเทงเทง เทงเทง ตอนนี้เราเข้าเขตชะอำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง ปั๊มลุงเทง อยู่ซ้ายมือนะครับ แล้วเราก็ต้อง เลี้ยวซ้าย ไปที่ชะอำนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่MongRider99 วันนี้เรามากัน3คัน ผมมากับแก๊งเวฟครับ มีเวฟของช่างบอฟ แล้วก็ ของช่างนัดไม่แรงแพงพัง ครับ อยู่กับ แก๊ง ลูกโต เวฟ นะครับ เราเลี้ยวซ้ายมาทางชะอำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อากาศร้อนมากเลยนะครับพี่น้องครับ เราจะไปเล่นน้ำนะครับ ช่างบ๊อบลงเล่นน้ำจนตัวแห้งหมดแล้วครับ โอ้ กระโดดกระเดกด้วย บ๊อบไปไหนวะ บ๊อบหาย ทะเลแล้วครับ หาดลับ ชะอำมาถึงแล้ว บ้านพักตากอากาศ เอาแล้วช่างนัดไม่แรงแพงพังไปไหนครับ เป็นไงครับช่างบัฟง่วงนอนเลยครับ ครับครับครับง่วงง่วงง่วงช่างบ๊อบบอกง่วงมากเลย มาถึงทะเลแล้วครับ หิวข้าวแล้วครับผม ไปจัดน้ำอารมณ์มาก่อนไป
เรือเขาขึ้นตามขึ้นไปอย่างเงี้ย มีเรือขึ้นไป เขาจะเอาของ เอาไม่พ้นเช้ามาเลย เขาก็เดินไปตกปลากันตรงนู้น หมดแล้วไปไหนไม่ได้แล้ว
เราต้องจองพื้นที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไม่มีที่นั่งกินนะครับ วางเลยครับเดี๋ยวปลิวครับ
แล้วเรากินข้าวเราก็เทเลย
ไม่เป็นไร กิน ตามมีตามเกิด ลาดไงทางมันลาด
ไม่เขาต้องมีถ้วยให้เราแหละ
ไม่รู้เหมือนกัน บ๊อบเอาอะไรมาทับด้วยทานมะพร้าวเนี่ย
โต๊ะอย่างนั้นว่างไหม
มันต้องเป็นที่ของเขา ตอนนี้แบตเราเหลือก้อนเดียวนะครับเจ๊น้อยว่าไงครับ
ไม่
ลงน้ำเลยใช่ไหมครับ
เรามีกล้อง360
มีกล้อง360องศาด้วยนะครับช่างนัดแม่แรงแพงพาง ตอนนี้เราอยู่ที่ อะไร หาดพระราม6ชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ใช่ไหมครับช่างบ๊อบ ช่างบ๊อบ
เขาก็เอาของมาทำกินเองได้เลย
เดินทางออกจาก เขาเรียกอะไรครับเจ๊ หาดทรายทะเล ชะอำค่ายพระราม6ตอนนี้ ก็จะเห็นตะวันแดงๆนะครับ ถ้าใครไม่ได้มาสัมผัสก็ไม่รู้หรอกครับ ว่ามันสวยงามแค่ไหน นะครับเห็นไหมครับ แดงแป๊ดแดงแป๊ดแดงส้ม สวยงามครับบรรยากาศดี ครับผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกครับMongRider99เพิ่งเคยมาครั้งแรก ถือว่าบรรยากาศสุดจริงกระดิ่งแมวเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปไหนกัน เลย โอ้ ทำไมพาหลงค่ายขนาดนั้นล่ะ ไม่เข้าใจเลย ไปทางไหนอะ ทีมงานพาหลงครับไม่รู้จะไปไหน ใช่ครับ ช่างนัด พาหลงครับทีมงาน บันเทิงเลย โอ้ อยู่ฝางฝากลุงเท่ง สาขาชะอำ ฝั่งตรงข้ามก็ลุงเท่ง ฝั่งนี้ก็ลุงเท่ง ตอนนี้บ๊อบบี้กำลังอัดเต็มถัง รถเยอะมากครับ พรุ่งนี้หยุดชดเชยอีกวันหนึ่ง อยู่กับMongRider99ทีมงานช่างนัดแม่แรงแพงพังแล้วก็ช่างบ๊อบบี้ เรามาเที่ยวกันที่ชะอำหัวหินเพชรบุรีนะครับ เดินทางกันต่อครับผม ตอนนี้เราเดินทางต่อครับ ให้บ๊อบบี้เป็นผู้นำทีมครับ บ๊อบบี้นำทีมเลยครับบ๊อบบี้จำได้แล้ว บ๊อบบี้บอกบ๊อบบี้จำ ทางกลับบ้านได้แล้ว บ๊อบบี้นำเลยครับ ตอนนี้เราทำอะไรอยู่ครับช่างนัท
กินหมูกระทะครับ
กินหมูกระทะครับ
เธอเบาไฟย่างอ่ะ
กินหมูกระทะครับเจต้า ทีมงาน บ้านน้อยถ้าไม่มาก็หมดก็อย่ามาว่ากันนะครับ เพราะว่า วันเกิดนัด ช่างนัดไม่แรงแพงพัง วันนี้เรากินอิ่มหมีพีมันกันแน่นอนครับ
อ่ะถูกก็ลองแล้วนะ
มาครับมาครับรีบมาครับ